ครับ สวัสดีครับ ก็ เที่ยงแล้วเลิกเรียนนะ ของผม ไปเร็วๆแล้วกันนะครับ เอช พี บี จริงๆก็คือ Hepatopancreatobiliary ก็พยายามนึกแล้วกันว่ามัน เอ๊ะมันจะมีอะไร pitfall ก็เลยได้มาเป็น cholangitis ก็ หลักๆก็จะเป็นเรื่อง diagnosis แล้วก็ resuscitation นะครับ diagnosis บางทีก็เป็นแบบคิดถึงน้อยไปหรือไม่ก็คิดถึงเยอะเกินไปหน่อย เหมือนความรักนะ มากเกินน้อยเกินไม่ดีเนาะ แล้วก็ cholangitis เนี่ย ก็ หยอดมา cholangitis เนี่ยคือการอักเสบของ bile duct ครับ ที่ตั้งแต่ตรงลงมาตั้งแต่ใน จากมีตั้งแต่ในเนื้อตับลงมาจนถึงขั้วตับ แล้วก็ลงมาจนถึง distal ก่อนที่มัน bile จะเทเข้าลำไส้เล็ก ถ้ามันอุดตันมันก็ มี obstruction แล้วก็มีเหลืองขึ้น แล้วก็ถ้ามันมี infection มันก็ติดเชื้อ แต่ว่าตรง cystic duct ถ้ามันตันเนี่ยมันก็จะเป็น cholecystitis นะครับ มันก็ บางทีอาจจะถ้าไม่อยู่ใน field นี้ก็อาจจะงงกัน เอ๊ะ cholangitis cholecystitis มันคืออะไร ครับ มันกดทีละอันไม่ได้นะ ไม่เหมือนเป็น PowerPoint สาเหตุหลักๆ เยอะก็คือ ซี บี ดี stone นะครับ biliary stone ที่มันหล่นมาจาก gallbladder แล้วก็ หล่นมาใน bile duct ก็มาอุดตัน stone ใน intrahepatic ก็มีบ้าง ลองลองลงมาที่ในโซนเราเนี่ยครับ พวก cholangio ซี เอ ครับ ก็หรือ malignancy ต่างๆ ไอ้พวก ซี เอ head ก็ทำให้ obstruction จนเกิด cholangitis ได้เหมือนกัน แล้วก็ในเคสที่ทำ intervention เข้าไปก็เป็นการเพิ่ม risk ให้มัน cholangitis ได้อยู่ฮะ clinical ที่บอกว่าบางทีคิดถึงน้อยเกินเนี่ยบางที มันไม่ได้มาแบบ Charcot triad ที่เขาว่ากันคือ abdominal pain jaundice fever ที่มันจะมาครบสามอันเนี่ย มันก็แค่ครึ่งหนึ่งถึงว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าบางทีมีไข้เนี่ยก็ ก็อยู่ในเฉียดได้แล้ว แล้วก็ การ ที่มันมีจนถึงขั้นที่มีช็อกหรือว่ามี alteration of conscious เนี่ยเราก็เรียกเป็น renal pentad หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเรียกเป็น toxic cholang ครับ แล้วก็เรื่องเหลืองเนี่ยครับ การที่เราจะเห็นตัวตาเหลืองบางทีมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบ บิลิรูบินมัน มันต้องเยอะพอครับ สองจุดห้า ถึง สาม แต่ว่า บางครั้งแค่ หนึ่งกว่าๆเนี่ยบางทีคนไข้ดันก็มีแบบ infect เข้าไปแล้วเป็น cholangitis ได้เหมือนกันครับ ก็ย้อนกลับมาที่ bilirubin metabolism แล้วกันครับ บิลิรูบินมันคืออะไรแล้วก็ มันมาจากไหน ก็ เวลาเม็ดเลือดแดงมันแตกสลายเนี่ย ร่างกายทำลายเม็ดเลือดแดงก็ จะผลิตออกมาเป็นของเสียบิลิรูบิน ซึ่ง ตอนแรกมันเป็น unconjugated อยู่ในเลือด แล้วก็จะมา conjugate มาตับมันก็จะทำให้ความเป็นพิษลดลง ก็เป็น conjugate แล้วก็ออกทางน้ำดี แล้วก็ไหลเข้าไอ้ลำไส้แล้วก็ขับถ่ายออกทางพร้อมกับอุจจาระ ซึ่งไอ้ conjugate เนี่ยคือเราก็จะเห็นเป็น direct bilirubin ส่วน unconjugate ก็จะเป็นไอ้ตัว indirect bilirubin นะครับ ไอ้ที่ปัญหาที่ผมบอกว่าบางทีคิดถึงของศัลยกรรมมากเกินไปก็คืออันนี้ฮะ คือบางครั้งมันของศัลยกรรมจริงๆก็คือการที่มันมี obstruction ของทางเดินน้ำดีเนี่ย จนมีปัญหาก็แน่นอนอะ direct bilirubin มันก็จะเด่นเป็น conjugate เด่น แต่บางครั้งมันเป็นปัญหากับทาง conjugate แล้วแต่ขับออกไม่ได้ หรือว่ามีการผลิตที่มากเกิน ซึ่งในโรคพวกนี้มันก็เป็นทางแบบเป็น clinical ของที่อาจจะต้องทีทาง medicine นะครับ ก็บางทีก็ต้องดูหลายอย่างเพิ่มเติมทั้งเรื่องซักประวัติแล้วก็มี investigate ที่จะเติมเข้ามาอีก ก็อย่างนี้ครับ sepsis ทั้งหลายก็ทำให้เหลืองเลยเหมือนกัน ยิ่งในโซนพวกเราเนี่ย systemic infection ทั้งหลาย มาลาเรีย lepto melioidosis scrub typhus หรือว่าเออ sepsis อะไรก็ไม่รู้บางทีมันก็เหลืองได้ครับ ทั้งเพิ่มการผลิตเพิ่มขึ้นอย่าง hemolysis หรือว่ามี hepatocellular injury หรือว่ามีการ dysfunction ของการ transport ออกมาจากเซลล์ ก็เวลาถ้ามันมี obstruction ขึ้นมาเนี่ย ที่มันจะมีปัญหา คือกลไกก็จะพูดนิดนึงฮะว่ามันทำให้ตับเซลล์ตับที่จับพวกเชื้อโรคทำงานได้น้อยลง หรือตัวไอเชื้อโรคก็ทำให้เกิด endotoxemia ต่างๆ ผลก็คือมีผลต่อ heart heart ก็ทำงานได้น้อยลง พลาสมาก็จะ leak ออกจากเส้นเลือดได้มากขึ้น ก็จะทำให้แบบขาด volume บี พี drop สุดท้ายหลายๆรายที่มีผลตามมาคือไตวายนี่แหละครับ ก็มาที่การ diagnosis อันนี้พูดถึง Tokyo guideline นิดนึงครับ ก็มีเรื่อง clinical เนี่ยก็จะเป็น systemic inflammation มีไข้ มีหนาวสั่น หรือว่าบางทีถ้าเจาะแลบก็อาจจะเห็นไอตัวที่เป็น white count ผิดปกติ แต่ ซี อาร์ อี ซี อาร์ พี นี่เราอาจจะไม่ได้ค่อยได้เจาะเท่าไหร่นะ แล้วก็เรื่อง cholestasis ก็คือเหลืองมากกว่า สอง จากใน guideline ครับ หรือแค่ liver function test ผิดปกติก็ต้องคิดไว้บ้างแหละ แล้วก็ที่สำคัญที่จะพูดก็คือจะ diag เนี่ยก็ควรมี imaging เพราะว่า suspect เนี่ยอาจจะมีแค่บางอย่าง แต่ว่า definite เนี่ยเราควรจะ include item item ใน C มาด้วยเลยแหละครับ ก็บางทีประวัติ ที่จะช่วยเนี่ยครับถึงมันไม่ได้เขียนใน Tokyo Guideline เนี่ยแต่ก็การปวดท้องเป็นไปในหายหรือมีเป็นแบบ biliary colic เนี่ยก็ทำให้ ช่วยมานึกถึง cholangitis ได้มากขึ้นเช่นกันครับ ก็ Imaging ที่ใช้บ่อยๆกันนะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดแต่ทั่วไปก็มี Ultrasound ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ มี อี ยู เอส แล้วก็ อี อาร์ ซี พี ก็อัลตราซาวหาง่ายมีกันแทบทุกโรงพยาบาลแล้วครับเดี๋ยวนี้ ก็แต่มันก็จะ ดู การแยกว่ามันจะเป็นของศัลยกรรมคือว่า ซี บี ดี ก็ควรจะ dilate นะครับปกติก็เอามากกว่าหกมิล แต่บางทีถ้าไม่เคยทำเนี่ยบางทีเราก็เอ๊ะดูไม่ออกเอามาถ่ายๆอันไหน ซี บี ดี dilate อันไหน portal vein ก็นี้ก็เป็นภาพแบบในเนื้อตับที่เห็น duct มัน dilate ครับ แล้วก็จำกัดก็คือบางที ซี บี ดี เราก็อาจจะมองส่วนปลายไม่ชัดไม่ได้เห็นว่ามัน ถูก ตันเพราะอะไรบางทีมันถูกไอ้ลมจาก duodenum มาขวางไว้ครับ ครับแล้วก็ ซี ที เดี๋ยวนี้เราใช้กันเยอะขึ้น ก็ anatomy ต่างๆก็เห็นได้ชัดขึ้นกว่า แต่ก็ข้อเสียมันก็คือบางทีเราต้องฉีด contrast ในเคสที่แบบไตไม่ดีเราก็ต้องแอดไว้อาจจะมีความเสี่ยงต่อการ ไตวายไว้ด้วย แล้วก็มีข้อจำกัดที่เรื่องถ้าเป็น stone ที่เป็น non opaque เนี่ยบางทีเราก็ไม่เห็นจาก ซี ที นะครับต้องทดไว้เหมือนกัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีไม่เห็น stone แต่ว่ามันก็ควรจะเห็น duct dilate นะครับถ้าจะเป็นของศัลยกรรมเนี่ย ส่วน เอ็ม อาร์ ไอ ก็ใน Emergency อาจจะขอลำบากคงเอามาใช้ไม่ค่อยได้แต่ว่า ในในเคสที่พอมีเวลาเนี่ยเราก็อาจจะนัด เอ็ม อาร์ ไอ ได้ข้อดีก็คือ มัน recon ภาพมันคนละแบบถ้าเป็นนิ่วเป็น obstruction เนี่ยมันก็จะเห็นอยู่แล้ว เป็นเงาดำๆที่อยู่ในน้ำขาวๆ แล้วก็อันนี้มาทำเป็น recon ภาพเป็น bile duct ทั้งหมดได้ แล้วก็ไอ้ contrast ก็อาจจะเป็นพิษต่อไตน้อยกว่า อี ยู เอส ก็ช่วยลดข้อจำกัดที่ว่า bile gas มันมาบังเราก็ส่องกล้องมันคือการส่องกล้องเข้าไปแล้วก็หัวมันติดอัลตราซาวด์ก็ช่วยได้แอบในส่วนปลายได้ครับอันนี้ก็เป็นรูป stone อยู่ แต่ก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่าบางที มันก็ต้องทำใน โอ อาร์ นะครับทำเป็นห้อง scope แล้วก็เราอาจจะต้อง sedate อาจจะต้องดมใส่ tube เหมือนกันมีความ invasive นิดนึงเหมือนกันครับ ส่วน อี อาร์ ซี พี ก็พูด ให้เห็นภาพอันนี้รูปจากอินเทอร์เน็ตครับก็ส่องกล้องเข้ามาในกระเพาะในลำไส้เล็กส่วนต้น ใส่อุปกรณ์แล้วก็เข้าไปในท่อน้ำดี อันนี้ก็ฉีดสีเข้าไปก่อน ฉีดสีก็เห็นเป็นนิ่ว โอเค เห็นนิ่วเข้าท่อน้ำดีปุ๊บ เราก็ตัดเปิด รูเปิดตรง ampulla แล้วก็ใช้อุปกรณ์จะบอลลูนจะบาสเกตอะไรลากนิ่วออกมาได้ คือมันเป็นมากกว่า diagnosis มันเป็น treatment ด้วย แต่ปัญหาก็คือมันมีความเสี่ยง มันไม่ใช่ว่าเป็น minimal invasive ไปทุกรายนะครับ การตัดเปิดการแยงพวกนี้นี่มีโอกาส pancreatitis มี perforate มี bleeding ได้ ก็มีจนเป็นถึงขั้นเสียชีวิตก็มีบ้าง mortality ก็มีบ้างในแต่ละปีก็ เพราะฉะนั้นในเคสที่จะจำเป็นมาทำก็ควรจะเลือกที่มี indication จริงๆ ก็ management นะครับ ตาม Tokyo guideline เขาแบ่ง severity ไว้หลังจากถ้า diagnosis ได้แล้ว ก็เกรดหนึ่งก็คือดูไม่มีปัญหาอะไรดูสบายๆ diag ได้ เกรดสองเนี่ยเริ่มจะมีไวเขาที่ผิดปกติ หรือว่าไข้ขึ้นสูง อายุเยอะเหลืองมากกว่า ห้า ส่วนเกรดสามก็คือมี organ failure ต่างๆ บี พี drop ใส่ tube coagulopathy platelet ต่ำครับ ซึ่งมีความหมายต่อการเร่งด่วนต่อการ drainage เท่านั้นแหละครับ ในการที่เราแบ่งแยก อันนี้เป็น guideline ที่จากหนังสือ ก็ในเมื่อเราสงสัยแล้ว management เบื้องต้นเนี่ยก็มี imaging แล้วก็มาแบ่งเกรด mild moderate severe คือถ้าอยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยเป็นเกรด mild เนี่ย เราก็อาจจะรอให้ antibiotic ได้ stable เมื่อไหร่ ให้ให้จนครบคอร์สก็อาจจะส่งมา อี อาร์ ซี พี แต่ถ้าเห็นว่าเป็นเกรดสองเกรดสามเนี่ย ยังไงก็ refer แบบด่วนกันอยู่แล้ว แล้วก็มาถึงเราก็คงเป็น urgent biliary drainage หรือเกรดหนึ่งที่มันไม่ improve ก็รีบส่งมาครับ Initial Management อีกประเด็นที่จะบอกว่าเป็น pitfall นี่แหละครับ ผมเห็นการให้ fluid ค่อนข้างน้อยครับ เวลา diag ได้แล้ว ในเคส sepsis เดี๋ยวนี้ถ้ารีวิวพวกทาง อี อาร์ ทาง Key Care เขาให้ก็ยัง สามสิบ มิลลิกรัม perกิโลอยู่ไหมฮะหรือว่าน้อยลงแล้ว ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ให้เยอะไว้ก่อนนะผมว่าทีทน้ำเกินบางทีง่ายกว่าน้ำทีทไตวายและน้ำไอ้น้ำขาดและไตวายนะครับ ทีทยากกว่า น้ำเกินบางทีเรายังมาช่วยไล่น้ำได้ บางทีเราจะเห็น rate แปดสิบ ตลอดเวลา นี่ก็ขอย้ำไว้หน่อยแล้วกันนะ บางทีมันน้อยไปครับ ส่วน ไอ วี antibiotic เราก็ให้กันค่อนข้างดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเชื้อ gram negative bacilli ก็ ceftri พวก third generation หรือ fourth generation cephalosporin หรือกลุ่ม imipenem ก็พอได้อยู่ครับ Procedure biliary decompress ก็อย่างที่บอกครับ อี อาร์ ซี พี พี ดี วี ดี Surgery อันนี้นอกจากเอาบอลลูนลากนิ่วแล้วบางทีที่จะเป็น cancer หรือบางทีเราไม่อยากรีบทำเยอะทำเยอะแล้วบางทีมันเพิ่มโอกาสเพิ่ม pressure บางทีเราก็ drainage ก่อนใส่ stent เข้าไปครับ พี ดี วี ดี ก็เป็นการแทงเข็มใส่แล้วก็มีสายระบายผ่านผิวหนังเข้าไป ก็อันนี้ครับเป็นรูปเดี๋ยวช่วงบ่ายคงมีการดูแล พี ดี วี ดี แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้กันมักจะเป็น cancer มากกว่า stone นะ แล้วก็ถ้าจำเป็นจริงๆก็ explore เอา stone ออก ก็มีการใส่ T-tube ไว้เป็นสายระบาย หรือบางทีก็มีการบายพาสกับไอ้ทางลำไส้ไว้เหมือนกัน Roux-en-Y bypass ครับ ก็ take home message สั้นๆแล้วนะครับ diagnosis ก็ขอ imaging ด้วยบางทีมาอยู่ อี อาร์ เนี่ยครับ ก็ดีที่โรงพยาบาลเรามี ซี ที คุณหมอรังสีก็ไม่ไม่ได้ห่วงไว้มากก็ ถ้าพอทำได้คนไข้ไม่ได้ไตวายหรือว่าเออเคลื่อนย้ายได้เนี่ยก็เอาไป ซี ที ก่อน หรือว่าถ้าคิดว่าไม่ได้จริงบางทีก็ลองตาม staff ลงมาดูก็ได้บางทีอาจจะมาถ่ายอัลตราซาวด์เองเออถ้า duct dilate จริงเหลืองจริง อาจจะนึกถึง cholangitis ก่อน admit ก็บางทีมัน cholangitis แล้วมันบางทีถ้าเป็นโรคอย่างที่บอก systemic infect มาถึงอยู่หมอวอร์ดศัลยกรรมบางทีก็ลำบากเหมือนกันนะ แล้วก็ resuscitate ก็ ไอ วี ให้พอ Foley เนี่ยเป็นตัวที่เราใส่แล้วก็เพื่อจะได้ดูว่า urine มันออกเท่าไหร่เนี่ยเป็นตัวที่ง่ายที่สุดแล้วว่าน้ำมันพอครับผมประมาณนี้ฮะ
เอฟซี